สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว ZTE Blade A73 5G มือถือรับขึ้น 5G งบ 2,500 บาทนะครับผมตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ผมบางครั้งราคามันอาจจะขึ้นจะลง หรือว่าของมันอาจจะหมดนะครับพี่นะครับผมที่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พี่แนบให้ด้านล่างคลิปนี้เพราะพี่ก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างนี่แหละผมตัวนี้ วันนี้พี่จะมาแกะกล่องกับมือถือบอกเลยว่า support 5G ที่เกินคำว่าคุ้มจริงครับ ตัวนี้ CPU คือแรงมากผมตัวนี้ Unisoc T760 Octa Core RAM 4 GB กับ ROM 128 บอกเลยว่าตัวนี้คือสามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอกับงบ 2,500 Android 13 ด้วยสัพพีรู้สึกว่ามันเพียงพอผมตัวนี้พี่ผมจะทำการแกะกล่องเลยผมว่าเฮ้ยเราสั่งมามันเป็นไงบ้างเนาะผมพี่ขอแกะกล่องเลยนะครับ นี่ผมสำหรับการแกะกล่องเลยนะครับ นี่ให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็พี่ก็สั่งมาผมบอกเลยว่าได้ของเร็วมาก นี่ครับ คือมันดีมากครับ คือมันแถมหูฟังราคา 990 บาทครับ ภายในเดือนกันยายนนี้ผมวันที่พี่ลงคลิปของยังมี ถ้าเลยกำหนดบางที่ของมันอาจจะหมดนะครับ อีกครั้งผมของหมดนี่พี่ขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าพี่ก็สั่งซื้อมาจริงๆนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าราคา 3,500 บาท ได้หูฟัง True Wireless ของตัว ZTE ด้วยผมตัวนี้ราคาคือ 990 บาทครับ สเปคของหูฟังบอกเลยว่าดีมาก เป็นหูฟังไร้สายผมตัวนี้ คือเป็นเวอร์ชันหูฟังคือบลูทูธเวอร์ชัน5 ด้วย ถือว่าครบจบครับนี่ครับ คือสเปคของหูฟังก็ดีนะผมนี่ครับ คือภายนอกกล่องครับ หู มือถือ 2,500 ให้หูฟังราคา 990 บาท เฉลี่ยครับผมมือถือตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 ครับ เตรียมกลมแล้วกันนะผมราคา 2,000 คือคุ้มมากหูฟัง PT 500 บอกเลยว่าราคาคือเกินคุ้มจริงครับ นี่ครับ ดูครับอันนี้คือสีเป็นสีเทาหรือสี grey นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคกับราคาเกินคุ้มครับนี่ครับเป็นเครื่องศูนย์ Thai ผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสบายใจนะครับนี่ครับหน้ากล่องเขียนว่า Blade 73 5G นะครับนี่ครับพี่ผมจะขอแกะกล่องเลยนะครับ พร้อมๆกันเลย นี่ครับ ขอแกะกล่องเลยนะครับ โอ้ คุ้มครับคุ้ม หน้าจอผม 6.52 นิ้ว IPS LCD Refresh ตัวนี้ผม 90 Hz นี่ครับผม สเปคก็ตามไปเลยผมนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่า HD พัดกับแบตให้มา 5,000 สพีถือว่าเพียงพอมากผมในยุคสมัยนี้นะครับ นี่ครับแค่รองรับ 5G ออปล่อย hotspot ก็คุ้มครับ แถมหูฟังด้วยมันจะคุ้มไปไหนเนี่ย นี่ครับ อันนี้คืออุปกรณ์ผมนี่ครับ ในกล่องก็จะมีผมตัวนี้นี่ครับ เป็นเคสครับ ซึ่งให้เรามาเป็นเคสใส่แล้วก็เข็มจิ้มซิมครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นเคสใส่นะผมตัวนี้นี่ครับ คือพี่ชอบตรงโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่าพีดูรูปน่ะมันจะเป็นตัววงกลมครับ ซึ่งให้มาขนาดนี้ถือว่าสุดมากผมนี่ครับ support ศูนย์ Thai ผมตัวนี้นะครับ 5G support ให้ผมใส่ซิมอ่ะครับ ตัวนี้เครื่องไม่ติดล็อกผมเป็นเครื่องเปล่า 100% นะครับ นี่ครับ พี่ผมจะขอให้ดูอุปกรณ์ก่อนว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่ากล้องหลังตัวนี้ 50 ล้าน คือสุดมาก กล้องหลัง 50 ล้านครับ คือมันจะสุดไปทำมีหัวชาร์จครับ ให้มาไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับ ซึ่งอุปกรณ์บอกเลยว่าครบครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเป็นตัวสายชาร์จครับ นี่ครับสายชาร์จ และสำคัญผมมีหูฟังมาให้เราด้วย โอ้สุดยอดมากครับ เป็นหูฟังนี่ครับรูฟัง 3.5 ให้เราด้วย แล้วก็มีสายชาร์จครับ Type A to Type C ครับ ให้เราครบเลย ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับ บอกเลยว่าครบจบครับ อุปกรณ์เฮ้ยอุปกรณ์ครบมาก หัวชาร์จ สายชาร์จ หูฟัง แล้วหูฟังคืองานดีมากครับ หูฟังอย่างแจ่มมา แจ่มจริงครับ พี่ชอบอ่ะ หูแล้วก็มีหูฟัง True Wireless ครับผมแถมให้เราด้วย ถือว่าดีมากนี่ขอชื่นชมครับว่าดีจริงครับ ก็คือดีก็คือบอกว่าดีครับ นั่นแหละแจ่มมากครับ นี่ครับ มาดูผมตัวเครื่องเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับ พี่จะขอแกะออกมาเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับพร้อมๆกันเลยผมตัวนี้ รู้สึกว่าสเปคกับราคาเกินคุ้มครับโอ้ body ผิวสัมผัสคือดีมากนี่ครับแรม4จิกกับผม ROM 128 สพีบอกเลยว่าราคา 2,500 เอาตีมกลมเอา 2,000 เอา เพราะว่าหูฟังครับผมบอกเลยว่าเกินคุ้มนี่ครับพี่ผมลอกออกนะครับโอ้ body ในการเก็บ detail คือสวยจริงครับ บอกเลยว่าเก็บ detail คือดีมากโห2,000น่ะ rate 2,000น่ะ สวยงามมากเลยครับ บอกเลยว่าสวยจริงนะครับผมตัวนี้ support 5G ด้วยโหอย่างสวยอ่ะ นี่ครับ พี่ชอบตรงโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่าในการดีไซน์ของตัวโมดูลกล้องอ่ะ มันดีมากครับ รู้สึกว่ามันสวยอ่ะ สวยจริงครับ อันนี้ชื่นชมเลยว่าในการดีไซน์ของตัวโมดูลกล้อง คือมันเก็บ detail คือดีมากครับ ดีจริงๆครับ บอกเลยว่าดีจริงๆ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ดูใกล้ๆครับ ผมตัวนี้ โคตรสวยครับบอกเลยว่าสวยมากผมสับกล้องบอกเลยว่าสเปคกล้องก็จัดเต็มผมกล้องหลัง 50 ล้านตัวนี้ผมมี AI เลนด้วย ซึ่งสเปคกับราคาบอกเลยว่าเกินคุ้มครับ พี่ผมจะให้ดูว่าดีไซน์ของตัวนี่ครับด้านล่างของตัวช่องใส่ซิมจะเป็นไงผมนี่ครับ support นี่ครับ2ซิมครับผมตัวนี้ซึ่งดีมากผมในการใช้2ซิมครับพี่รู้สึกว่าการดีไซน์ของซิมอ่ะมันดูพรีเมียมดีอ่ะพี่วัสดุโคตรดีเลยด้านข้างโคตรสวยอ่ะ สวยจริงครับรูฟัง 3.5 แม้เราครบ พี่ชอบโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่าในการดีไซน์ของงานน่ะ คือจะแจ่มมากครับ ดูโคตรสวยอ่ะ ให้ดูใกล้ๆครับ สวยงามมากครับผม นี่สวยจริง โหแล้วก็หูฟังตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ ให้มาชอบของแถมมากเลยอ่ะ ชอบชอบพี่ชอบดีไซน์มากผมอันนี้ปุ่ม power ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมให้เราเรียบร้อยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์สพีสวยงามครับ นี่ครับในการเปิดเครื่องผมเราก็กดที่ปุ่ม power ค้างไว้นะครับผมในการเปิดเครื่องนะครับ ครับมันก็จะขึ้นว่า ZTE ผมสับหน้าจอเนาะสับพีนะ รู้สึกว่าสู้แสงดีมากขนาดพีเปิดไฟผม CO อยู่ 4 ดวงนะสะท้อนแบบตัวเครื่องบอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้คือสู้แสงดีครับ เป็น Android ตัวนี้ support ในการใช้งานแอปธนาคารต่างๆ ก็ support ผมเป็น MyOS ซึ่ง ROM ZTE ขึ้นชื่อแล้วผมใน ROM ดีอยู่แล้วแหละตัวนี้นะครับ นี่สวยงามอ่ะ พี่รู้สึกว่ามันสวยงามมีความพรีเมียมมาก พี่ชอบด้านหลังครับ พี่ผมจะให้ใส่เคสดูว่าเฮ้ยใส่เคสแล้วมันเป็นไงบ้าง เปิดเครื่องติดเร็วมากครับผมนี่ครับใส่เครื่องโหเคสใส่เครื่องคือบอกเลยว่าสวยอ่ะเป็นเคสใส่ที่โชว์ body เครื่องครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรผมตอนนี้ติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราแล้วหูอุปกรณ์ครบเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับ หูฟังไร้สายก็แถมมาให้เรา พี่แกให้มาจะคุ้มขนาดไหน ดูครับว่าตัวนี้ครับผมเครื่อง Thai นี่ครับ support ภาษา Thai ผมตัวนี้นี่ครับปึ๊บใส่ซิมได้นะผมตัวนี้และ support เป็นตัวนี้ครับผมเป็นตัวที่เป็น Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 และปล่อย Hotspot เป็น Wi-Fi 5 ด้วยบลูทูธเวอร์ชัน5.2 ครับ บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ พี่ผมขอเชื่อมต่อตัว Wi-Fi ก่อนนะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับพีรู้สึกว่าเชื่อมต่อง่ายมากครับผมสำหรับใครเนาะสนใจหูฟังครับ รู้สึกว่าพีผมจะมาทำหูฟังที่มันรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ Tozo A3 Pro ตัวนี้เป็นหูฟังที่มีคุณภาพมากครับ ปรับตัว Equalizer ผ่านแอป Tozo App ได้กับงบหลักร้อยผมพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้บอกว่าเป็นหูฟังที่คุณภาพดีมากกับเจ้าตัว iSuper Evo Buds 6นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าคือเป็นหูฟังที่ปรับผ่านแอปได้ด้วย ราคาหลักร้อยเหมือนกันผม หูฟังที่เสียงเบสเสียงกลางคือบอกเลยว่าดีมากเก็บเสียงดี ทั้งคู่ตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพเกินราคาจริงครับ ใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อครับ คุ้มมากกับงบหลักร้อยผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับ มาดูผมตัวนี้ว่าเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับไม่คัดลอกผมเครื่องในการ setup ก็เป็น UI ภาษา Thai ผมเราสามารถ setup เองก็ได้ พี่รู้สึกว่าน้ำหนักของ body มันกำลังพอเหมาะพอควรของเราครับ ตัวนี้ ตรงๆนะ รู้สึกว่าโอเคมากเลยครับผมตัวนี้ครับ คือเป็น Android เวอร์ชัน0 Thai ครับผมตัวนี้เป็น Global นะผมโหรู้สึกว่าหน้าจอ touch ดีขนาดพี่แตะแบบคร่าวๆเฉยๆอ่ะโอ้รู้สึกว่ามันทันใจมากครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสบายหายห่วง ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเครื่องเปล่าไม่ใช่เครื่องติดล็อกครับผมตัวนี้นะครับ หูหน้าจออย่างสวยครับ คือหน้าจอสวยมาก หน้าจอสวยจริงครับ บอกเลยว่าหน้าจอสวยหากเปิดเครื่องยังรู้สึกว่ามันมีความลื่นไหลอ่ะโอ้สุดยอด สุดยอดมากครับ หู ROM ดีมาก CPU มันแรงครับตัวนี้บอกเลยว่า CPU คือแรงมาก คือ Octa Core 2.2 GHz หู Android 13 ครับ แรม4 จิกบวกเพิ่ม4 จิกเป็น8 จิกได้ คุณภาพเกินราคาครับผมตัวนี้ โอ้สุดยอดครับ ชื่นชมเลยว่าสุดยอด คุณสมบัติผมนี่ครับนำทางได้ เฮ้ย C-pop ก็มี ชอบมาก C-pop ก็มีครับผมตัวนี้นี่ครับ คือมันเป็นสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆของเราผมได้อย่าง C-pop ก็มี แล้วก็นี่ครับโค้ดแอปก็ได้ โห หน้าจอบันทึกวิดีโอหน้าจอก็ได้ โห ซึ่งดีมาก เฮ้ยดีจริง อันนี้ดีจริงบอกต่อครับผมบอกต่อ ดีจริงครับผม อันนี้ดีจริง ระบบลื่นไหลดีมากเลย อันนี้ขอชื่นชมครับ เมนูกล้องครับ นี่ โอ้ รู้สึกว่าพรีเมียมมากเลยอะมาดูว่า UI กล้องจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเกินคาดไหมเดี๋ยวพี่จะขอดูครับผมครับ หู UI กล้องคล้ายกับตัวท็อปของตัว ZTE เลยอะเฮ้ยเฮ้ย UI กล้องดีมาก โห มีหมวดต่างๆให้เราครบเลย เฮ้ย เกินคุ้ม เกินคุ้มครับ บอกเลย skin tone ของกล้อง ZTE เนี่ย พี่ยังบอกเลยว่ามันดีมากเลยครับผม นี่ นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพสับพีนะ เกินค่าตัวครับ ดูครับ skin tone ของหน้าจอ แล้วหน้าจอบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่ ไม่ได้ขี้เหร่ครับ แล้วกล้องหน้าครับผม กล้องหน้านะพี่ให้ดูกล้องหน้าผม กล้องหน้าอย่างแจมโอ้สุดยอดครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมาก อันนี้ขอชื่นชมจริงเลยว่ามันสุดยอดจริงนะครับ สุดยอดมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า work มาก สพีรู้สึกว่าจริงใจเลยเอาตรงว่าคุ้มครับ ถ้าของหมดขออภัยจริงๆไปกดในการสั่งซื้อด่วนเลยครับ มันคุ้มจริงนะครับ ปรับเป็น 90 เฮิร์ตซ์ได้ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอดูครับผมในการปรับหน้าจอดีมากและหน้าจอสู้แสงดีมากนะครับผมใครบอกว่าหน้าจอไม่สู้แสง ยืนยันเลยว่าหน้าจอสู้แสงดีขนาดพี่เปิดไฟ CO 4ดวงครับสะท้อนมันยังหน้าจอมันยังสู้แสงดีมากครับ บอกเลยว่าเกินคุ้ม เกินราคาครับผมตัวนี้นะครับผมพี่ผมจะขอทำการแกะตัวนี้ให้ดูว่าเฮ้ยหูฟังที่แถมมากับราคา 990 บาทเนี่ยมันเป็นไงบ้างเนาะ ซึ่งของแถมครับเราก็อย่าไปคาดหวัง แต่พี่รู้สึกว่าให้เรามาขนาดนี้อ่ะมันเกินคุ้มอ่ะนี่ครับแกะแบบให้ดูเลยว่าแบบนี้ นี่ครับมีสายชาร์จมีหูฟังครับ ซึ่งก็ตามนั่นแหละตาม step ครับดีแล้วให้เรามานั่นแหละ นี่ โห เฮ้ยเฮ้ยมันสวยมันเท่อะเท่ดีอะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้งานโอเคอะสับพีก็ถือว่า เชื่อมต่อต่างๆ ก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธต่างๆ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่เฮ้ยมันก็ดีไซน์สวยนะเอาตรง มีไฟแบบปรับสีไฟได้ด้วยอ่ะไฟมันขึ้นแบบ RGB ด้วยโหโอเคมากเลยล่ะสำหรับตัวหูฟังครับผม ซึ่งเอาตรงนะสพีรู้สึกว่าให้มาของแถมแบบนี้ถือว่าสปอร์ตครับสปอร์ตบางยี่ห้อนะไม่ให้หูฟังมาให้เราด้วย แถมมาให้ของแถมแบบนี้ ถือว่าอันนี้ชื่นชมเลยว่าจริงๆเลยว่าดีมากครับผมสับพีเนาะรู้สึกว่าตัวนี้ถือว่าโอเคมากครับสับพีเนาะในคลิปแกะกล่องครับผมตัวนี้กับลำโพง1ตัวเสียงถือว่าโอเคมากเล่นเกม RoV บอกเลยว่า 60 เฟรม ปรับสูงสุดสบายผม Unisoc T760 Octa Core ขนาดนี้สับพีชื่นชมเลยว่าเกินค่าตัวผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ